สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาซาวน่านะคะ แล้วก็ลงน้ำแข็งนะคะ วันนี้พระจันทร์สวยมากเลยนะคะ Kato kuu se พระจันทร์ Näkeekö พระจันทร์ Joo. วันนี้ก็ลงน้ำแข็งกันนะคะ วันนี้นะคะ เย็นสุดๆ เลย ว้าว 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 Hyvä.